บันทึกหน้าที่เจ็ด คำตอบ ตั้งแต่วันนั้นที่ลูกพีชบอกชอบฉัน นี่มันก็ผ่านมาแล้วสองอาทิตย์กว่า และฉันเองก็ยังไม่ได้ให้คำตอบในสิ่งที่เขาอยากรู้ ซึ่งเรื่องที่คาราคาซังอยู่นี้ ก็ทำให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองในช่วงสิบกว่าวันที่ผ่านมา มันเหมือนมีเส้นบางๆกั้นเอาไว้ แม้ว่าเราจะเจอหน้ากันทุกวัน หรือได้พูดคุยกันเหมือนเดิม แต่มันกลับดูเหมือนว่าเราทั้งสองนั้น ไกลห่างกันจนเอื้อมมือไปไม่ถึง เสียงโทรศัพท์ที่เคยโทรมาทุกเย็น ก็เงียบลงไปจนใจหาย แต่หากจะให้ฉันโทรไป ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเริ่มต้นอย่างไร ในระหว่างที่ฉันนั่งรถรับส่งกลับบ้าน และคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เสียงเพลงเพิ่งรู้ว่ารักของ Breakfast in Bed ซึ่งเป็นหนึ่งในเพลงฮิตติดหูในสมัยนั้นก็ดังขึ้น เนื้อเพลงที่พูดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มารู้ตัวว่ารักเขาในวันที่ปฏิเสธความรักของเขาไป และทำให้เธอต้องเสียโอกาสดีๆ มันทำให้ฉันต้องมานั่งคิดทบทวน เรื่องราวระหว่างฉันและลูกพีช ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันมาจนถึงวันนี้ ฉันคิดเรื่องนี้มาตลอดทางกลับบ้าน คิดแล้วคิดอีกราวกับคนย้ำคิดย้ำทำ จนในที่สุด ฉันก็คิดว่าฉันได้คำตอบของคำถามในวันนั้นแล้ว ทันทีที่มาถึงบ้าน สิ่งแรกที่ฉันเดินเข้าไปหาก็คือโทรศัพท์บ้านที่ตั้งเอาไว้ในห้องรับแขก ฉันลังเลอยู่นานตรงหน้าเครื่องมือสื่อสารนั้น เดินวนไปวนมา คิดโน่นคิดนี่ และหายใจเข้าหายใจออกอย่างกังวล ซึ่งแน่นอนว่าฉันไม่กล้าที่จะทำตามหัวใจตัวเองในสิ่งที่คิดได้เลย ฉันไม่รู้ว่าหากฉันโทรไปหาเขาแล้ว เขาจะรับสายฉันหรือเปล่า หรือถ้าหากฉันโทรไปแล้ว ลูกพีชเขายังอยากจะคุยกับฉันแบบเดิมไหม ทุกอย่างมันทำให้ฉันประหม่าและหวั่นใจไปหมด จนสุดท้าย ฉันก็ต้องรวบรวมความกล้าของตัวเอง และกดหมายเลขคุ้นเคยนั้นแล้วโทรออกทันที เพราะถ้าหากฉันมัวแต่กลัว มันอาจจะทำให้ฉันไม่มีโอกาสได้พูดในสิ่งที่อยากพูด และสุดท้ายก็ต้องเสียใจเหมือนกับในเพลง เสียงรอสายดำเนินไปพร้อมๆกับใจฉันที่หวั่นๆ ฉันกลัวว่าเขาจะไม่รับสายของฉัน และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เมื่อสัญญาณรอสายมันยังคงดังแบบเดิม จนกระทั่งมันถูกตัดไปเอง สุดท้าย ลูกพีชก็คงไม่อยากคุยกับฉันแล้วสินะ ฉันนั่งลงข้างๆโทรศัพท์ด้วยความหดหู่ใจ และรู้สึกใจหายไม่น้อย หากจะให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันจบลงเพียงเท่านี้ ในขณะที่ฉันกำลังจะลุกออกจากโทรศัพท์เพื่อไปหาอย่างอื่นทำให้เลิกคิดมากกับเรื่องนี้ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ราวกับรู้จังหวะ และเมื่อได้เห็นเบอร์โทรศัพท์ที่คุ้นเคยนั้น ความดีใจก็แล่นเข้ามาหาฉันทันที พร้อมกับรอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้า ถ้าหากว่าฉันไม่รับสายในครั้งนี้ ฉันก็ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสคุยเรื่องนี้กับลูกพีชอีกครั้งหรือเปล่า ฮัลโหล ฉันรับสายด้วยความตื่นเต้น ในใจมันสั่นไหวไปหมด เออ เมื่อกี้โทรมาเหรอ อืม เราโทรไปรบกวนหรือเปล่า จากที่เคยคุยเล่นเฮฮากันมาตลอด จู่ๆพอเขาถามคำถามแบบนี้ ก็ทำฉันรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน ไม่หรอก พอดีเมื่อกี้เข้าห้องน้ำน่ะเลยไม่ได้รับ ว่าแต่โทรมาก่อนแบบนี้ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า มี แต่ไม่รู้ว่าจะอยากฟังหรือเปล่านะสิ เรื่องอะไรล่ะ ถ้าอยากบอก พีชก็พร้อมจะฟังนะ ปลายสายถามเข้าประเด็น ฉันสูดหายใจเข้าเต็มปอด รวบรวมความกล้าทั้งหมด และบอกความรู้สึกของตัวเองออกไปอย่างไม่โกหก ที่พีชถามวันนั้น ถ้าเราจะบอกว่าอยากเป็นมากกว่าเพื่อนเหมือนกัน มันยังทันอยู่หรือเปล่า ที่พูดออกมา ชองคิดดีแล้วใช่ไหม เขาไม่ตอบ แต่ถามกลับมาด้วยน้ำเสียงไม่มั่นใจ อืม ฉันตอบหนักแน่น ถ้าเป็นคำตอบที่คิดดีแล้ว ไม่ว่าจะตอบตอนไหน มันก็ไม่สายไปหรอก แต่ตอบตกลงแล้ว ห้ามเปลี่ยนใจแล้วนะ อืม ไม่เปลี่ยนใจหรอกน่า ฉันบอกเขา ก่อนจะพูดความในใจที่มีให้เขาได้ฟัง ซึ่งลูกพีชก็รับฟังมันอย่างดี และในตอนสุดท้ายของเรื่องนี้ นอกจากฉันและลูกพีชเราจะกลับมาคุยกันเหมือนเดิมแล้ว สถานะของเราสองคน มันกำลังจะเปลี่ยนจากคำว่าเพื่อนสนิทไปอยู่ในสถานะของคนรัก